ครับผมก็สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเข้าครัวกับพี่บ่าวนะครับ นี่วันนี้ก็จะมา บอก สูตรสูตรนะครับ สูตรสูตร นี่ครับ ปลาอังจ้อนะครับ ทอด ราดน้ำพริกสามรสนะครับผมนี่ครับ นี่ปลาอังจ้อครับกำลังทอดนะครับผม ทอดส่วนหัวก่อนนะครับ นี่ครับแล้วก็นี่นะครับปลาอังจ้อนะครับภาษากลางผมไม่รู้ครับเขาเรียกอะไรภาษาใต้อังจ้อครับนี่ครับ นี่เดี๋ยวมาดูวิธีการทำนะครับ ว่าจะเราจะทำกันยังไงนะครับผม ครับผมฝากกดติดตามด้วยนะครับ ก็ส่วนวัตถุดิบที่เราจะใช้นะครับ ก็มี ต้นหอมผักชีหั่นนะครับ แล้วก็เป็นมะเขือเทศนะครับผักนะครับแล้วก็เป็นกระเทียมสับนะครับนี่ เราจะมีรสดีนะครับ น้ำมันหอยครับ น้ำตาลน้ำปลานะครับผงชูรสแล้วก็ที่ขาดไม่ได้คือ ซอสมะเขือเทศนะครับ คลิปนี้ผมจะใช้เป็นซอสมะเขือเทศนะครับ เพราะว่าผมจะทำให้เด็กนะครับอันนี้นะครับให้ลูกกินนะครับ ก็จะใช้เป็นซอสพริกก็ได้นะครับ ก็จะมีรสชาติเผ็ดนิดนึง แต่ผมเลือกเป็นซอสมะเขือเทศนะครับเพราะมันให้รสเปรี้ยวด้วยนะครับผม นี่ครับโอเคเดี๋ยวมาดูกัน อ่าส่วนนี้ก็เป็นปลาที่เราทอดไว้นะครับ กรอบนอกนุ่มในนะครับผมเนี่ยเราทอดไว้นะครับก็เดี๋ยว มาตามชมกันครับว่าวิธีทำจะทำกันยังไงนะครับผม ครับผมก็ตั้งกระทะนะครับใส่น้ำมันให้ร้อนนะครับ นี่เดี๋ยวก็เราก็ นี่ครับ กระเทียมสับครับ นี่ เดี๋ยวให้หอมครับผม เดี๋ยวกระเทียมสับให้หอมครับ วิธีการทำน้ำราดนะครับน้ำราดสามรสนะครับ เดี๋ยวครับผมเดี๋ยวให้หอมครับ นี่ หอมได้ที่นะครับ นี่ครับ ซอสมะเขือเทศครับใส่ลงไปเลยไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องกลัวน้ำมันกระเด็นนี่ครับ นี่ครับเห็นไหมครับความหนืดความเข้มข้นนะครับนี่ น้ำนิดนึงนะครับ นะครับ โอเค น้ำนิดนึงนะครับ ทีนี้ปรุงครับผม ที่ปรุงนะครับ รสดีนะครับช้อนหนึ่งครับผม รสดีหนึ่งช้อน แล้วก็ ซอสหอยนางรมครับ หยอกลงไปเลยครับนี่ โอเค อันนี้มันทำให้กลมกล่อมครับ น้ำตาลครับ ถ้าหวานหน่อยก็ สองช้อนครับผม ครึ่งเด็กๆนะครับชอบหวานครับ ช้อนครึ่ง นะครับแล้วก็ ผงชูรสนะครับ นี่โอเคต้องเยอะครับ ก็น้ำปลาครับผม เพิ่มความเค็มนะครับน้ำปลาครับ นี่ โอเค นี่ครับ นะครับ นี่นิดนึง นี่ครับ ดูความหนืดของน้ำครับผมดูความเหนียวนะครับ ครับ แล้วใส่ นี่ครับ นี่ ต้นหอมผักชีครับผม มะเขือเทศครับตามไปเลย นี่ครับ โอ้หอมมากครับผมกลิ่นหอมมากดูครับ นี่ก็ได้แล้วครับ นี่ครับวิธีทำน้ำราดนะครับ นี่ครับผมโอ้โหดูนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูการ เอาน้ำราดไปใส่ในปลานะครับนี่ที่ทอด รอเตรียมไว้นะครับผม ครับผมตอนนี้ก็ ครับถึงเวลาเอาน้ำราดลงนะครับ น้ำราดสามรส ของเราที่เตรียมไว้นะครับผม โอเคนะครับ ไม่เห็นนะครับ โอเคนี่ครับ นี่ครับน้ำราดนะครับ เหนียวๆเลยครับ นี่ครับผม นี่ ราดไปเลยครับ สามรสนะครับ เปรี้ยว เค็มหวานนะครับ ส่วนใครจะใส่เผ็ดก็ใส่ได้นะครับ ใส่เผ็ดใส่ได้นะครับ สำหรับผู้ใหญ่นะครับ แต่นี่อันนี้ผมทำให้ เด็กนะครับ ไม่เน้นเผ็ดนะครับอันนี้เน้น เปรี้ยวเค็มหวานนะครับ โอเคนี่ครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับ ครับผมนี่ครับ หน้าตาของ ปลาอังจ้อครับ ทอดกรอบ ราดด้วยรสน้ำน้ำราดสามรสนะครับนี่ ก็เอาไปทำลองทำครับสูตรนี้ครับ ไปลองทำกันดูได้ครับนี่ครับ ก็ฝาก คลิปนะครับ ฝากคลิปไว้ด้วยนะครับผมครับ สำหรับครัวพี่บ่าวรวมมิตรชาแนลก็ ขอจบคลิปแค่นี้นะครับผมเนี่ยทำแก้มก็ได้ทำกับข้าวก็ได้นะครับครับผมขอบคุณครับที่รับชม